สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเอา เจ้า G-SHOCK GA สามร้อย นะครับ มาบอกวิธีการ setting นะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยเลยนะครับ รหัส GA สามร้อย นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นบอกเวลานะครับ บอกวันที่ หรือว่าบอกวันนะครับ บอกวันอังคารจันทร์ ถ้าเรากดด้านบนครับจะเป็นวันที่นะครับ เดือนหกวันที่เจ็ด แล้วก็วินาทีนะครับ ส่วนลูกเล่นนะครับ ถ้าเรากดเข้าโหมดนะครับ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จับเวลาครับ ตอนนี้จะเดินนะครับ อันนี้จะเป็น เป็นจังหวะวินาทีครับ ก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดหยุด และกดรีเซ็ตครับ ตัวนี้ก็เป็น World Time นะครับ ก็จะเป็น บี เค เค ก็ Bangkok นะครับ ตัวนี้ เป็นอักษรวิ่งบอกเต็มนะครับ ตัวเข็มตัวอะไรก็จะตรงกันนะครับ อันนี้สามารถตั้งปลุกได้นะครับ ก็ สี่ สี่รอบต่อวันนะครับ แล้วก็ตั้งเตือนทุกชั่วโมงได้นะครับ ก็จะเป็นโหมดปกติไฟนะครับ เปิด auto light ครับ กดค้างไว้ครับ ประมาณสามวิครับ จะขึ้นคำว่า แอล ที นะครับ โหมด auto light นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ติดนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ใช้เราก็ตัดออกครับ แต่ถ้าหกชั่วโมงผ่านไปมันก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับ โอเค ส่วนวิธีการเซตนะครับ กดค้างครับ adjust เหมือนเดิมครับ ครับ ถ้าเรากดค้างอีกจะเป็นตัวเซตเข็มนะครับ จะสังเกตนะครับ จะขึ้นคำว่าเซตเข็ม ดูทีนะครับ ถ้าเราเซตดิจิตอลเรากดค้างครับ ครั้งแรกคือเซตดิจิตอลนะครับ แต่เราจะเซตเข็มเรากดค้างอีกนะครับ ให้ยาวกว่าเดิมนะครับ อันนี้ผมเซต ให้ดูก่อนดิจิตอลนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ กดตั้งก็จะกดด้าน ขวานะครับ กดขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ตอนนี้เราเซตตรงเรียบร้อยครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะแบบกดเงียบกับไม่เงียบนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่ต้องการเสียงกดปุ่มนะครับตัวนี้ก็จะปิดได้นะครับ อันนี้เราเปิดไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เคยบอกแล้วนะครับหนึ่งก็คือสามวินาทีครับตัวไฟ ถ้าสามคือไฟห้าวินาทีนะครับเราอยากประหยัดเราก็ใช้หนึ่งพอครับ แต่เรามองไม่ทันเราต้องใช้สามนะครับจะเป็นห้าวิ อันนี้ก็เซตเสร็จแล้ว นะครับ กดค้างไว้ครับที่ผมบอกกดค้างไปเลย อีกทีครับกดค้างไว้เลยครับ ตัวนี้จะเซตเข็มนะครับจะขึ้นคำว่าสับ นะครับ เข็มก็คือจะต้องตั้งตัวนี้นะครับให้มันตรง ถ้าแล้วก็ เราดูเข็มนะครับ เอส เซต นี่ก็คือตัวตั้งเข็มดูว่าเที่ยงคืนหรือเปล่านะครับ อันนี้ตั้งตรงนะครับแต่ถ้าเราจะตั้งเรากดนี่ครับถอยหลังหรือเดินหน้าได้ครับ เห็นไหมครับ แต่เราเวลาตั้งตอนแรกเราต้องตั้งมาที่ เที่ยงคืนครับ ดูครับว่าตรงไหม ตรงละ ส่วนตัวเข็มที่ผมบอกเมื่อกี้ซับนะครับจะเป็นตัวเข็มนี้นะครับ เหมือนกันครับกดตั้งได้ครับ นะครับ แล้วช่องมันจะอยู่เป็นสามเหลี่ยมพอดีตรงช่องนะครับ โอเค เห็นชัดไหมครับ เห็นไหมครับผมกดให้ดูอีกทีนะครับ กดถอยหลังได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เดินหน้าได้ โอเคตรงหมดมันก็จะตรงกับคำว่ารันอะไรพวกนี้ครับแบ่งช่องปกติเลย นะครับ ตั้งเสร็จก็ ที่ผมบอกครับกดตัวนี้ทีเดียวครับ เวลาก็จะวิ่งปกติไปที่ตำแหน่งที่เราตั้งดิจิตอลนะครับ วิธีดูว่าตั้งตรงไม่ตรงนะครับก็ ดูดิจิตอลครับ สามทุ่มสี่สิบสามนะครับ อันนี้เป็นวันที่ ตรงไม่ตรงก็ time zone ครับไปดูที่ time zone ครับที่เราตั้งนะครับ ดับเบิลยู ที ครับ time zone ที่ผมบอก บี เค เค ครับ time zone ก็คือ Bangkok ครับ เข็มกับตัวนี้จะเท่ากันนะครับถ้าตั้งถูกต้อง อันนี้จะเหลื่อมล้ำครับเซินเจิ้นนะครับ โอเค เอาขอโทษครับ สิงคโปร์ครับ อันนี้สิงคโปร์ อันนี้ฮ่องกงนะครับ เวลาก็จะบอก โอเคครับ เราต้องกดไปเรื่อยๆตามที่ประเทศที่เราต้องการนะครับ ก็ตั้งเป็น ประเทศที่เราอยากเห็นนะครับตัวนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ตั้งเท่ากันเลยนะครับ โอเคครับ ก็กดออก ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ